สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่แพททุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grow a Garden กันอีกแล้ว วันนี้พี่มีข่าวดีจะมาบอกในอัปเดตที่จะมาถึงในวันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับน้องๆ ซึ่งผู้พัฒนาเขาได้มีคลิปปล่อยออกมานะ จะมีของเข้ามานะครับ น้องๆก็จะมีตามนี้เลยนะ อ่ะ อันแรกจะเป็น ทางผู้พัฒนาจะมีการปล่อยจรวดที่เป็นรูปเหมือนแครอทนะน้องๆ พี่ไม่แน่ใจว่าอันนี้อาจจะเป็น อ่าอีเวนต์ตอนก่อนจะอัปเดตนะครับ อาจจะเป็นแบบให้มินิเกมอย่างเงี้ยเออให้เราไปเล่น ใส่แคปซูลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปกดใช้อะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆ ตามความคิดของพี่นะ อาจจะไม่ใช่เป็น อีเวนต์ใหม่นะครับ เพราะอ่าอัปเดตที่จะเข้ามานี้เขาน่าจะมาในธีมคล้ายๆกับสวนญี่ปุ่นนะน้องๆ เป็นแนวออกแนวญี่ปุ่นหน่อยนะ เป็นแบบเน้นการ ตกแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ย เออ แนวแบบต้นไม้เล็กๆ เออ ต้นไม้ของญี่ปุ่นเงี้ยครับน้องๆ แล้วต่อมานะน้องๆที่ผู้พัฒนาเขาจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเป็นเพิ่มการเก็บผลไม้นะน้องๆ อ่า ตามที่พี่แปะคลิปไว้นะครับ อันนี้เลยนะ ผู้พัฒนาเขาได้ถามกับ อ่า เอฟ ซี นะครับ คนผู้เล่นนะว่า ควรจะเอาเข้ามาดีไหม เป็นการเก็บผลไม้ให้เรารู้นะครับว่าผลไม้ในนี้ติดสถานะที่หายากๆนะครับน้องๆ มันก็จะมี เส้นวิ่งๆมาเข้าที่ตัวเรานะครับ ถ้าผลไม้ทั่วไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้องๆ อ่ะ แล้วต่อมานะครับน้องๆทุกคน อันต่อมานี้ผู้พัฒนาเขาก็ได้เพิ่มสัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับ อันนี้คลิปก็คือมีแค่คลิปเดียวอยู่นะที่เจนเดลได้ อัปโหลดเข้ามานะครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกับ จิ้งจอกเก้าหางเลยนะครับน้องๆ ก็คือจิ้งจอกเก้าหางนะ แต่ skill ความสามารถอะไรนั้นพี่ยังไม่รู้นะครับ เพราะเขายังไม่ได้ปล่อยความสามารถมานะครับน้องๆ ครั้งนี้อัปเดตจะมาน่าจะมาในธีมของ ประเทศญี่ปุ่นครับน้องๆ ก็คือส่วนของญี่ปุ่นเลยนะ ซึ่งจะไม่ได้เป็นแนวของไดโนเสาร์อีกแล้วนะครับ ส่วน อ่าไดโนเสาร์ตรงนี้พี่อาจพี่ว่าอาจจะเอานำออกไปนะครับในอาทิตย์หน้านะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ผลอ่า Bone Blossom ก็รีบทำกันให้ไวนะครับน้องๆ เพราะว่า อาจจะไม่มาแล้วนะ อาจจะเป็นผลไม้ใหม่แล้วนะครับ น้องๆ แล้วอีกอย่างนะจะอาจจะมีต้นไม้ใหม่เข้ามานะครับ ในความคิดพี่นะอาจจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ใช่ผลใหญ่อะไรขนาดนี้แล้ว อาจจะเป็นผลเล็กๆ ดอกไม้อะไรของแนวญี่ปุ่นนะครับน้องๆ ต้น อาจจะเป็นต้นแบบแนวต้นบอนไซอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆที่เน้นความสวยแต่ไม่ได้เน้นการใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะ และพี่ว่าอัปเดตที่จะเข้ามาที่จะมาถึงนี้อาจจะมีของตกแต่งเยอะเลยทีเดียวที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆ ทุกคนก็เตรียม พร้อมกันดีๆล่ะ ฟาร์มเงินกันให้เยอะๆนะ พี่ว่าครั้งนี้อาจจะต้องใช้เงินมหาศาลเลยในการ อัปเกรดสวนเรานะครับน้องๆ ส่วนอัปเดตนี้ที่จะมาถึงนะครับน้องๆก็คือจะมาในช่วงเวลาตอนสามทุ่มใครที่อยากจะ เจอกับผู้พัฒนาหรือว่า ร่วมกิจกรรมตอนช่วงระหว่างอัปเดตก็เข้าก่อนสามทุ่มนะครับน้องๆจะมี ของแจกมีกิจกรรมมีสภาพอากาศที่แบบไม่เคยมาอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับน้องๆก็เข้ามาก่อน อัปเดตนะครับทุกคน และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Like กดหัวใจให้พี่ Maphrao ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันในวันอัปเดตนะน้องๆ